ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ทุกคนก็อยู่กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม One Punch Man The Strongest นะ ก็อ่าอยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับทุกคนก็ผมก็อาจะมาทำคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันนะครับทุกคนก็อ่าเริ่มแรกมาก็ สิ่งที่เราคุ้นเคยนะสำหรับการเริ่มต้นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ก็คือการสอนเล่นหรือว่าโหมดเนื้อเรื่องของเรานั่นเองนะทุกคนก็เป็น อ่าพิคโคโลสีม่วงนะครับ ทุกคนก็ได้มาบุกโลกของพวกเรานะ พวกอ่าเหล่าฮีโร่นะครับ แล้วก็สมายแมนก็มีสมายแมนแม็กสายฟ้ากับอ่ามูมิงไรเดอร์เออมูมิงไรเดอร์มูมิงไปไรเดอร์ ก็ได้มาปกป้องโลกไว้นะทุกคนเออก็แม็กสายฟ้าก็ลูกติ อ่าอัคคีสลาตันไปเป้า นอนทิ้งเตียงเลยทีเดียวแต่ไม่ตายโดนบอลกิงกี่ไปเนี่ยเวล อาวุธสามดาวปับปับปับนอนทิ้งเตียงกันเลยสามตัวมูมิงไรเดอร์บอกอ่าติดเอ้ยมีไม่ยอดท้อก็ไม่ติดเลยนะเออแล้วก็ อ่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะมันจะอ่ามีบางตอนนะที่แบบมันให้กดข้ามไปเลยได้นะเออนี่นี่นี่ ให้เรากดข้ามไปเลยนะเออ ก็กดรัวๆเพราะว่าเราก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วปะ เออขนาดเซิร์ฟไทยเรายังไม่อ่านเลยเออไปเราก็เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะสำหรับตอนนี้นะปึ๊บ แล้วก็ต่อยไปปั๊บ ราย ตายไปเลย ปึ๊บ ออกมามันก็ให้อ่ารับของได้ร้อยห้าสิบเพชรแล้วก็ ตัวแรงหนึ่งหนึ่งตัว หนึ่งตัวเท่านั้นเราก็กดไป อันนี้ก็เป็นอ่า น้องของฟุคิเกาปะที่มัน อ่าอยากแข็งแกร่งฟูคิเกาเลยให้ยาให้กลายเป็นไททันเออ นี่ นี่กินยาเข้าไปตรึงปังกลายเป็นไททันเกาะ โอที โอที แล้วก็ใส่ ต่อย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 อือต่อยโดนพี่ชายตัวเองในอนิเมะเหมือนจะตบนะเหมือนจะตบเหมือนไอไอตัวนี้มันจะตบผิดฝั่งนะเออ เหมือนอ่าฝั่งหนึ่งมันมีอ่าฟูเคเกาแล้วฝั่งหนึ่งมีไซตามะจะตบไซตามะโดนพี่ชายตัวเองด่าเอง หน้าขำอยู่นะเออต่อยแบบอื้อหือเรียบร้อยแรก ปึ๊บ มาแล้วมันก็ให้รับนะปึ๊บ อืมได้ตัวแดงมาหนึ่งตัว ปึ๊บโอเค แล้วเราก็มา อ่า เปิดมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะสำหรับอ่าเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับมันยังเป็นการเปิดแบบเหมือนเดิมนะใครที่ เล่นไม่ทันมันจะเป็นแบบนี้นะต้นฉบับตอนแรกนะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปเปิดแบบนั้นก่อนนะแบบที่เรา เซิร์ฟไทยเป็นอยู่ปัจจุบันนะทุกคนเออ แล้วไทยเราก็เอาไปนะเพราะว่ามันหล่อที่ดีแหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะนานนะตั้งชื่อเป็น easy แล้วกัน อ่ะ easy ไม่ได้หรอ อ่ะ easy กีแล้วกันอ่ะ อ่ะ <laughs> เอา easy กีก็ไม่ได้ด้วย อะไรวะนะ มันไม่อยากให้ตั้งไงมันบอกว่าเออ เอา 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 เออมันไม่อยากให้ตั้งไงมันแบบเออ easy กีอะไรวะเอ้ย easy ไม่ได้กีมันก็เลยไม่ให้ตั้งไงโอ้เข้าใจเกมหรอกเข้าใจเกมไป เราก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนเหมือนเดิมกับการเริ่มต้นใหม่ของทุกเซิร์ฟเวอร์นะ มาทุกคนก็หลังจาก อ่า เล่นตรงนี้เสร็จไปนะทุกคนก็ฟาร์มตรงนั้นเสร็จไปนะเราก็จะมาใส่โค้ดกันนะครับทุกคน ก็สำหรับโค้ดอ่า ของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อมันจะเป็น แบบมันจะเป็นแค่ตัวเลขล้วนนะทุกคนมันก็คือ เป็นแค่ตัวเลขล้วนๆเลยนะทุกคนก็มีสองพันยี่สิบสอง ห้าห้าหกหก ใช่ปะ หรือว่าสองพันยี่สิบสามอ๋อสองพันยี่สิบสองได้ตัวแดงสิบใบนะตัว ต่างๆสิบใบนะแล้วก็ตัวเหลืองอีกสิบใบนะครับทุกคนแล้วก็ สองศูนย์สองสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็น่าจะได้ตัวแดงเหมือนกันนี่ได้ตัวแดงห้าใบตัวเหลืองห้าใบนะทุกคน แล้วก็มีสองศูนย์สองสาม หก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  ปึ๊บ นี่ได้ตัวอ่าแดงมาอีกสิบใบนะครับทุกคน แล้วก็ อ่าโค้ด โค้ดที่ผมรู้ก็น่าจะแค่นี้นะแต่ว่ามีคนแจกอยู่นะครับอ่าอยู่ในกลุ่มเกม One Punch Man The Strongest Server Japan นะมีคนแจกอยู่นะแล้วผมก็จะลองใส่ดูนะครับสาม สี่ ถ้าใส่ได้ก็ทุกคนจะมาเล่นตามก็สามารถเอาไปเล่นได้นะ เอาไปใส่ได้นะหกสองสามแปด ได้เป็นอะไรเอ่ย ได้เป็นตั๋วได้เป็นหนึ่งร้อยเพชรโอเคแล้วก็ ห้าห้าสองหนึ่ง ห้าสี่สามสอง เอา พิมพ์ผิดหรืออะไรอ่ะ ห้าห้าสองหนึ่ หนึ่ง ห้าสี่สามสอง โอเคโค้ดน่าจะหมดอายุแล้วนะ หรือไม่ก็พิมพ์ผิดอะไรสักอย่างหกสามเอ้ย เก้าหก สามสี่ห้าเจ็ดแปดแปด โอเคได้เพชรหนึ่งร้อยแล้วก็ได้ตัวเหลืองอีกสามใบนะ แล้วก็มี อ่าโค้ด ยังยังเหลือหนึ่งโค้ดนะแปดแปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าหกหก ปึ๊บโอเค ก็ได้ตัวแดงมาค่อนข้างที่จะเยอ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 ะแบบเยอะมาก เยอะมากนี่เราก็เอามาสุ่มเลยนะทุกคนเพื่อให้มันอ่า มีตัวแบกในการผ่านด่านนะทุกคนปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บอือหือ ไม่มีตัวดีเลยแต่ว่ายังมีไมโกะพลาสมาอยู่นะ ก็ยังถือว่าดีมาเราก็มาสุ่มกันเลยสุ่มก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวอะไรอ่ะ อืมได้เป็นบิทคิงมานะทุกคน ซึบซึบซึบ เซิร์ฟนี้ผมก็จะเล่นดองตั๋วนะดองตั๋วอ่าแล้วก็มาดูตัวใหม่ๆตัวระดับ U ออก ยู อาร์ อะไรนะทุกคนเออก็ได้เป็นฟูเคเกามา ปึ๊บเฮ้ยอือนึกว่าสีทอง ได้เป็นสมายแมนมานะทุกคนเออโอเคอยู่ ไปทุกคนเฮ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ โอ้ดวง ขอตัวอื่นได้ไหม ตัวที่มันตัวที่มันจะอ่า อ่าไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร ได้ตัวได้ตัวไหนเราเล่นตัวนั้นเลยนะทุกคนเออ ได้ตัวไหนเราเล่นตัวนั้นเลย ไหนอะไมโกะไมโกะ ไมโกะ เอาใส่ได้แค่สามตัวเหรอ อ่ะ ใส่ได้แค่สามตัวเราก็ใส่สามตัวไปก่อนนะ ปึ๊บ โอเค เราต้องใส่เป็นมูมิงไรเดอร์ก่อนนะในด่านที่สองนะครับทุกคนไปเราก็ไป ฟาร์มในด่านที่สองต่อก่อนเลยนะครับทุกคนนี่ ด่านนี้นะเราก็ฟาร์มต่อกันเลยนะ อ๋อทุกคนแล้วก็มามามันมันให้กดอ่าไอ้นี่ปะมันให้กดหยุด ได้ใช่ไหม ก็สามารถปิดแอนิเมชันได้เลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยต้องรอเวลสิบห้านะทุกคนก็แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์อ่าจีนย่อมันกดได้เลยนะแต่ก็เสียดายที่ไม่ คูณสามก็ต้องรอเลเวลสิบห้าเหมือนเดิมนะทุกคนเออไปทุกคนฟาร์มต่อ ริบก็ ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับด่านที่สองนะครับทุกคน รับของเราก็มารับของ รับของเหมือนเดิม รับ ก็ตอนนี้ตู้ตัวดำในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อก็เป็นทัช ยู อาร์ นะทุกคนทัช ยู อาร์ นะ ก็น่าจะมีเยอะ มีแทบจะทุกคนหยอกหยอก ก็น่าจะ มีเยอะอยู่แหละ น่าจะมีเยอะมากๆก็น่าจะสู้ใครไม่ได้นะเราก็เน้นเล่นดองไปนะทุกคน ดองไปอ่าดูตัว หาตัวใหม่ๆแล้วเราก็ค่อยอ่า เปิดนะหรือตัวครบเราก็ค่อยเปิด ปึ๊บอัพไป อัพตัวก่อนแล้วก็ไปเล่นด่านที่สามต่อกัน คน ก็ช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรนะยกนอกจากเล่นด่าน เล่นให้ผ่านด่านไปนะทุกคนเออ สำหรับนี่นะแล้วก็ยังมาเล่นตรงนี้เออยังตรงนี้ด้วย มาเล่นตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็มาเล่นด่านตรงนี้ ไปเล่นด่านเหมือนเดิม อ่าทุกคนก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงในเกม One Punch Man วันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะทุกคนก็อ่าเดี๋ยวหลังไม่ต้องได้ไปฟาร์ม ทุกด่านทุกด่านนะให้มันไอ้นี่นะแล้วก็วันแรกนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะก็เลเวลยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็พยายามอัดนะถ้าอัดไม่ได้จริงๆก็ให้มันตันเลเวลยี่สิบหกนะทุกคนเออให้มันถึงเลเวลยี่สิบหกนะยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดอ่ะเออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังที่ยังไม่กดนะครับก็ฝากทุกคนกดกดกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนก็ใครมีคอมเมนต์อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าพรุ่งนี้นะครับทุกคนเออสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ